สวัสดีครับ ยังไม่ทันบอกนะครับหูซึก หูซึกน้ำตาสิไหล คือเรื่องเล่าวทั้งหมดที่ว่าผมจะเล่าเนี่ยคือ เกี่ยวกับพี่ด่าง ยังจำได้ไหมครับว่า คนชื่อเฮียชิต กับพี่ด่าง <coughs> เฮียชิตนี่คือเราขายอาหารตามสั่ง อยู่กรุงเทพครับ ซอยที่ว่าแกขายเนี่ยคือซอยไม่ใหญ่หรอกครับซอยเล็กๆแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าหาของเก่ากับแม่ แล้วก็ มาซื้อข้าวกล่องอยู่ที่ร้านหนึ่งกล่อง แล้วก็กินไม่หมดสักครั้งแล้วก็ได้ห่อข้าวกล่องไปให้แม่ คือเฮียชิตก็ไม่รู้หรอกครับว่าทำไมเขาเขาถึงกินข้าวกล่องไม่หมด แล้วเขาก็ห่อข้าวกล่อง ไปให้แม่ตลอด นั่นก็คือพี่ด่าง คือตอนนี้ครับคือแม่พี่ด่างก็เสียไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็เสียไปตั้งแต่พุ่นละครับด้นละ <coughs> ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อกี้เฮียชิต เรา เป็นคนที่ ชอบซื้อลอตเตอรี่มากๆชอบซื้อลอตเตอรี่มากๆแล้วก็เราได้เลขจาก พี่ด่าง งวดที่ผ่านมาคือเลขจุดศูนย์เจ็ดหก พี่ด่างครับเราบอกว่าเราคิดฮอดแม่แห้งๆเราคิดฮอดแม่ นอนไห้ แทบจะทุกคืน คิดฮอดแม่ ไปหาของเก่ามากอะ มานอนห้องไห้ ก็คิดถึงแม่ เฮีย ชิตเราก็เลยถามว่า ตอนนี้แม่สอนอะไรนะ ตอนทุกวันนี้คือบางครั้ง เหมือนกับว่า ความคิดของแกแกคิดว่าบางครั้งแม่ก็ยังอยู่ที่บ้าน แกออกมาหาของเก่าเสร็จปุ๊บแกก็มาซื้อ ซื้อข้าวกล่อง เพื่อที่จะไปฝากแม่ เฮียชิตก็ถามว่าแม่อายุเท่าไหร่นะ เราก็เลย ตอบว่าแม่เจ็ดสิบหกปี ทั้งที่ว่าแม่เสียแล้วครับเราก็ เป็นคนที่มักมักซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ว่าเราบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา เราก็เลยไปซื้อแบบอย่างว่า เราก็ถือเลข เลขเลขแบบประมาณนั้นแหละ แล้ว คือ เราเนี่ย สตินี่เป็นคนที่ช้าอยู่แล้วครับ ซุมื้อนี่คือเฮียชิตก็ได้แค่ว่าให้กำลังใจเรา ไม่ได้บอกในทางที่ว่ามันมันถูกต้องนะ ไม่ได้ปฏิเสธคำพูดของของพี่ด่างเท่าไหร่ อย่างเช่นว่าคือ <coughs> บางครั้งที่ว่าพี่ด่างแกกลับมาจากที่ว่าไปเก็บขวดเก็บหยังมาแล้วก็มาซื้อข้าวคือพี่ด่างจะออกไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้ากลับมาอีกรอบหนึ่งประมาณสามสี่โมงเช้ากลับมาแล้วก็มาแวะร้านเฮียชิตเพื่อที่เพื่อที่ซื้อข้าวกล่องเฮียครับเอาเหมือนเดิมครับกล่องหนึ่งเราก็นั่งกิน แล้ว <coughs> แล้วเฮ้ย <coughs> บอกเข้มแข็งเลยเฮ้ยปกติจะตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าว่าจะน้ำตาไม่ไหลขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงโอ้ยเนาะโอ้ยคือ <coughs> บางเทื่อก็สิ่งที่ว่าเขากำลังบอกอยู่มันก็นึกถึงแม่ตัวเองนะมันก็เลยคิดมันก็เลยคิดตามเฮ้ยเป็นตาได้ลงบ่ล่ะคลิปนี้นะเป็นตาได้ลงบ่ล่ะบ่เป็นตาลงนะอายอีแม่อายยายหลายๆคนนะคือ คือผมอยากบอกว่าพี่ด่างครับเราเป็นคนสีสติช้าฟังก็ช้าเวลาจบก็จะคิดอย่างไรแต่ละคำเนี่ยคือช้ากว่าคนปกติมากแต่เราก็อยู่ตัวคนเดียวมาเกือบปีละตั้งแต่ที่แม่เราเสียตั้งแต่เราเสียเนาะแม่เป็นปีละมั้งที่ว่าข่าวที่ว่าแล้วแม่เราเสียแม่เราป่วยคือเราก็สู้ตัวคนเดียวมาหลายคือเฮียตีไม่ใช่เฮียตีเฮียชิตเราก็ซอยซอยทุกอย่างนะครับซอยทุกอย่างช่วยดูแลด้วยแต่ว่าก็ไปช่วยอะไรมากมายคือคือคนประเภทนี้ครับ เขาไม่ได้หยิ่ง แต่เขาก็ไม่ได้รักศักดิ์ศรีน้อยกว่าคนสภาพปกติ สมองเขาจะช้า แต่ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ย บางครั้งเป็นคนดีกว่าคนปกติก็มี แม้แต่จะให้ฟรีข้าวกล่องกล่องหนึ่ง ผู้ชายคนที่ชื่อด่าง เล่ากับเรา เราหักแม่เราแห้ง แห้งมากๆ เมื่อกี้เฮียชิตเราถือเลข ต้องบอกกับเราโดยเหตุผล บอกว่าอยู่ซื้อ เอ้า เฮียให้มึงนะ เอาไป ไปซื้ออะไรกินนะ เราบอกเอาเงินเลยครับ เราบอกเงินเลย ยกเว้นว่าบอกว่า ติ๊กแตกกี้ เราบอกว่าเราให้เอาซื้อผมเนาะไปอ้างว่าสิว่าซื้อ ซื้อเขานะ ซื้อเขากระสอบใหญ่ให้นะ บอกว่าอ้างบอกว่า ผมเนี่ย เอาให้เด้อ พี่ด่างก็เลยเอาเมื่อ อยู่บ้านเรากับมีหมอของเขาครับ มีหมอของเขา มี มีไฟพ่อ พ่อใส่อยู่ แต่ว่าเรากับบริเสียค่า ค่าฟงค่าไฟหยังหลายดอกครับ เฮียชิตเราก็ดูแลอยู่ส่วนนี้ คือเราบอกว่าเราจะขอดูแลพี่ด่างเนี่ย จนกว่าเราสิตาย เพราะว่าเราเอ็นดูแบบรักมากๆ รักในความซื่อสัตย์ รักในความดี ช่วงที่ว่าแม่เราเสีย เฮียชิตเราก็เป็นคนจัดการทุกอย่าง แต่ว่าพี่ด่างเราก็ฮู้ เราก็จำได้หมดทุกอย่างว่า คนนี้เป็นคนนั้น เพียงแค่สมองก็ใช้เฉย คือไอ้ที่ว่าผมน้ำตาซึมก็หมายถึงว่า เวลาเรามากินข้าวเราออกจากบ้านตีสี่ตีห้าเพื่อไปหาของเก่ามา แบบพอมาหาหาร้านเฮียชิตแล้วก็มาสั่งข้าวเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับเฮีย ประมาณนั้น แล้วเอาข้าวกล่องมา มากิน มากิน กินบ่หมดแล้วก็ใส่เฮียชิตก็ถามแบบ เอ้า วันนี้ทำไมกินไม่หมดอีก ผมจะเอาไปฝากแม่ด้วย แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ประมาณนั้นเราบอกว่าเราคิดฮอดแม่ เฮียชิตเลยถามมาแม่อายุเท่าไหร่ เจ็ดสิบหก เฮียชิตก็เลยไปซื้อศูนย์เจ็ดหก หลายมื้อผ่านมาที่ว่าเรา เราเห็นพี่ด่างครับ พี่ด่างก็บอกว่าเราไปเก็บได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เราก็มาเอามาให้เฮียชิต นี่เรามาให้ชิตเฮียว่าบอกว่าเฮีย เลขนี้มันสวยดีนะ นี่นะ ลอตเตอรี่นะครับ เราก็หูอยู่เป็นลอตเตอรี่แต่บางครั้งคือคนสมองสาคือคนอย่างบางเทื่อกะ คือคนอ่อนอยู่นะก็มาเอาลอตเตอรี่มาให้เฮียชิตเฮียชิต นี่เลขมันสวยนะ เก็บไว้เผื่อเฮียจะได้โชค เลขที่ว่าพี่ด่างเอาให้เฮียชิตครับก็คือเลข สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งคือเลขที่ พี่ด่างให้เฮียชิต ก็หมูซื้อเราครับ มันก็ บอกบ่ถึงเนาะ เราก็ได้สั่งน้ำพริกกับผมไป สามชุดแล้วก็สั่งเหรียญไปอีกห้าเหรียญ เราว่าเราจะเอาน้ำพริกนี่ ให้กับ พี่ด่าง ให้กับพี่ด่างเอาไปไว้กิน พี่ด่างเราเห็นผมอยู่ในโทรทัศน์อยู่ในที่ว่าเราเปิด เฮีย ชิตเราเราบางทีเราจะจะเปิดคลิปของผมฟังนะ บางครั้ง บางครั้งก็ฟังไม่รู้เรื่องแหละเพราะว่า แกน่ะชอบ พูดอีสานนะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแกก็ชอบฟังนะฟังไม่ออกแต่แกแกก็ชอบนะ แกก็เป็นคนเจ็กคนหนึ่งครับ แล้วก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่แกก็ชอบฟัง พี่ด่างแกเห็นแกมักไปกินข้าว คือ ทุกคนจะชอบรังเกียจแกเพราะว่าแกเป็นคนที่ว่ากลิ่นตัวแรง แกอาบน้ำทุกวันนะครับแต่ว่าแกเนี่ยจะกินตัวแรงเพราะว่าแกก็ต้องตื่นตีสี่ตีห้า เดินเพื่อที่ไปหาขยะคือเหงื่อมันออก แล้วก็บางครั้ง กินลงกินเหล้าขวดกงขวดเก่าขวดน้ำขวดทุกอย่างคือแกเททิ้งแล้วกลิ่นไอมันออกเวลามันนั่งกินข้าวเนี่ยคือ บางครั้งกลิ่นมันแรงแกก็เลยมีที่ส่วนตัวที่ว่าให้ให้แกกินก็คือบริเวณอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับลูกค้าแกจะมานั่งกินแล้วแกก็เป็นแขก วี ไอ พี ที่ว่าจะมีโทรทัศน์น้อยๆครับ โทรทัศน์น้อยๆที่สามารถต่อกับไอ้ Wi-Fi ได้แกก็จะมาเปิด คลิปนู่นคลิปนี่คลิปเปิดเพื่อนสลาคาดีแล้วก็บางครั้งแกก็เปิดคลิปผมแล้วก็ผีด่างครับแกนั่งกินข้าวอยู่แกก็เห็น กบหน้ากบหน้ากบหน้าจริงๆนะครับเออ ประมาณนั้นครับ แกก็เห็น ช่วงที่ว่าพี่ พี่ด่างแกเห็นผมก็จะจะจะสี่นะ ข้าวได้สองกระสอบ พี่ด่างก็เอาไปกระสอบหนึ่งตอนแรกจะไม่เอาไส้กระสอบนะที่ว่าเฮียชิตซื้อให้ เฮียชิตจนได้บอกว่าข้าวนี่ของกบนากบนากบนาซื้อให้นะครับ นะครับ เฮียชิต แกเป็นคนหนึ่งครับที่ว่า ผมจะโอนเงินส่วนตัวไปให้กับแกที่ว่าได้ซื้อข้าวซื้ออะไรแกบอกว่า ไม่ต้องขนาดของแกเอง ด่างก็ยังไม่รับเลย ทุกคนมาซอยกับบัวอันนี้นะที่ที่แกอยู่ครับ ผมถามเฮียชิตแล้ว เป็นที่ร้างของเฮียชิต ผมว่าอยู่ถ้าเป็นที่ของผู้อื่นเขาคือสิบ่ไล่แต่ที่ไหนครับเป็นที่ของเฮียชิต ที่ตรงนั้นคือ เขาจะมาขอวีไอเวนซื้อ ตั้งหลายรอบ แต่ เฮียไม่ขาย ตอนแรกอะเห็นสองแม่ลูกเนี่ยมาอยู่อะด้นได้ด้นแห่งเป็นสิบปีแล้ว แต่ก่อนมันเป็นป่า แถวข้างข้างหลังมันจะเป็นคลองน้ำใช่ไหมไม่กินไม่หยังแต่สองคนนี่ก็อยู่ได้ แม่กับลูก แต่ว่า หลังจากหลายปีที่ผ่านมาน่ะคือเราก็ไปถางจ้างคนไปถางมันก็สะอาด คือสองคนนี่ก็อยู่ได้ ไฟที่ว่าเนี่ยค่าน้ำค่าไฟคือที่ไหนเนี่ยเป็นไฟของเฮียชิต เห็นบอกบางเทื่อถ้าไฟหลาย ก็จ่ายตรงกับเฮีย ผมก็นึกว่าแต่เราไปอยู่ด้วยที่ว่าบ่มีอีหยังว่าเดี๋ยวอย่างเข้าไรสินะพอแกแกก็อยู่ตัวผู้เดียวซุมื้อนะตั้งแต่แม่เสีย ขออภัยขอ ขออนุญาตนะครับขอโทษหลายๆครับที่ว่าน้ำตาไหล คือผมบอกประมาณนี้นะผมคิดฮอดแม่ คิดฮอดอันนี้เลยครับ บางเทื่อก็บอกบ่เป็นคำ คนเฮาก็ต้องสู้นะครับเนาะคนปกติคนที่ว่า สติ ไม่ครบหรือช้าเขายังสู้ครับ สู้ด้วย ความหวัง ความหวังของเขาคือเขาคิดว่าเขายังทำทุกวันนี้คือเพื่อแม่เพื่อแม่ บางครั้งเขาก็ก็ยังทำเพื่อเขาบอกเลยว่าทำเพื่อแม่เพื่อแม่ ชุ่มมือเนี่ยเขาไปหาของเก่ามาขายเนี่ยคือเขาขายเขาก็ได้เงินมาเขาก็ไปซื้อคงซื้อข้าวมามาฝากแม่ตลอดอยู่อยู่ที่ กระต๊อบนิดหน่อยของเขานะครับ มา จีห้องให้ เฮียตี เฮียตีกับเฮียชินครับลักษณะใกล้เคียงกันมากเลย เพียงแค่ว่าเฮียชินเล่ากับบ่ได้ฐานะ แบบมีเหมือนกับเฮียตีเท่าไหร่แต่ว่าแกกับเป็นแบบ คนจีนแบบเจ๊กๆนะครับแบบประมาณหนึ่ง แต่แกก็ ช่วยคนโดยที่ว่า บ่ฮู้ แกก็เฮ็ดจังซี่มาเหมือนกันกับเฮียตี เหมือนกับว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแกก็ช่วยคนประมาณนี้เหมือนกันครับเห็นบ่ครับเป็นหยังแกถึงฮัก ฮักฮักผู้ชายที่ว่าชื่อด่างแฮง ก็ผมก็บ่บ่ถือกันครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึง บางครั้งก็ บอกไปก็บ่หมด ยิ่งเว้าก็ ยิ่งน้ำหูน้ำตาสิไหล แกขายของ <coughs> แกก็ไม่ได้ขาย ดีขายอะไรเยอะเท่าไหร่มากเท่าไหร่ ขนาดกะเพรา กะเพราใส่จานราดข้าวของแกก็ยังซุมื้อก็ยังสามหาสี่สิบอยู่ครับแกบ่ได้หยังมากมาย กะเพราทะเลของครับของเราครับสี่สิบสี่ห้าไข่ดาวพร้อมใช่ครับ เต็มจานครับ โดยเฉพาะ ของพี่ด่างเราให้เต็มจานเต็มอย่างเลยครับราคาก็เท่ากัน นั่นแหละครับ การช่วยคน การให้เป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดครับ สักวันต้องมาตอบแทน เฮียเอง แกเซาทั้งตุ่มเซาทั้งเหรียญไปก็หลายรอบเช่นเดียวกัน ไอ้ที่ว่า ตุ่ม ซุมมือเนี่ยในคอพี่ด่างกันยังใส่ตรงแนงตรงแนงตรงแนงอยู่ในคอเรา เราก็ใส่ เป็นด้ายสีดำนะครับของคอ แล้วก็ต้นนี้ถ้าเหรียญไปนี่เราว่าเราสิ ให้พี่ด่างใส่ไว้บางเทื่อเราเราก็อยากให้บางเทื่อเราก็บ่อยากให้หัวเขาบ่ครับเป็นหยังบางเทื่อเขาสิคิดว่ามันเป็นมันเป็นทองสินะย่านคนที่ว่าเห็นย่านคิดบ่ดีสินะนี่คือความคิดของของของเฮียชิตเราเป็นห่วงเราก็เลยอยากให้แต่เราก็บ่กล้าให้ แต่ว่า ตอนแรกว่าเราจะให้เหรียญหลวงปู่องค์ใหญ่ครับเราก็ย่านคนแบบว่าเห็นเป็นเหมือนทองเลยสินะเราก็เลยใส่แค่ตุ่มใส่ตุ่มให้กลมๆแล้วก็ใส่ด้าย ให้ห้อยสินะครับ นั่นล่ะ ก็ต้องขอกราบขออภัยหลายๆครับมื้อนี้เนาะครับหน้าที่ หูน้ำตาไหล คือนอด แม่คือทอดพอเลยครับเนาะทุกคนก็มีสิทธิ์ เอนซิทีฟได้นะครับ โอ้ บ่บ่ออก ขอให้ทุกครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ คิดอีกยังอยู่ ก็ให้รีบทำครับให้เฮ็ดบุญกับพ่อกับแม่หลายๆครับ ให้ค้าขายนะครับขออธิษฐานดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนแบบ เฮ็ดดีไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือจะเป็นคนรอบข้างหรือจะเป็นคนที่ไม่รู้จัก เราบ่ถือว่าบ่อยแล้วให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเนาะการให้เป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดก็ให้ผลนั้นตอบแทนกับทุกคนด้วยครับ สาธุสาธุให้ถูกเลขถูกเบอร์ถูกหวยหลายด้วยครับสาธุสาธุ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเฮียชิตครับแกขายที่ได้ที่ใกล้เคียงกับที่ว่า แกอยู่ครับ หลังจากที่ว่าแก เปิดขายมา สี่ปีห้าปีไม่มีใครซื้อเลยครับแกขายที่ได้ ประมาณกลางปีที่แล้ว ผมก็ไม่ได้บอกกับเราเลยครับเราเพิ่งลองมาดี เราก็เลยรู้สึกดีใจตั้งแต่สี่ห้าปีไม่มีใครสนใจไม่มีใครซื้อเลย แกขายได้ เป็นที่ตาบอดด้วยซ้ำแต่แกขายได้ด้วยยังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นอานิสงส์ของแกก็ได้นะครับเนาะแต่ขอให้ทุนครับ เชื่อในสิ่งที่ เฮาหวัง ไม่วันนี้หรือวันหน้าก็ขอให้ทุกคนสำเร็จในในความเชื่อครับ สาธุ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม